สื่อมวลชนทุกแขนงเลยนะคะควรให้ความสำคัญในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารและก็ที่ถือว่าต้องชัดเจนให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ
ก็นึกถึงความไม่สงบไงครับ มันฆ่ากันจัดเลย
มันก็มี ยิงกันมั่งฆ่ากันมั่งอะไรอย่างเงี้ย
เกี่ยวกับความไม่สงบอะไรพวกนี้ครับ
เสียงสะท้อนเหล่านั้นอาจเป็นทัศนคติส่วนหนึ่งของคนนอกพื้นที่ที่มีต่อชายแดนใต้
คิดถึงการอยู่รอดความปลอดภัยของชาวใต้ค่ะ
แต่ถ้าจริงๆแล้วคนที่อยู่ที่นู่นเขาบอกว่ามันก็ไม่ได้น่ากลัว อย่างที่เป็นข่าวมากนักอะไรเงี้ยค่ะ
เสียงสะท้อนเหล่านั้นไม่แตกต่างจากความรู้สึกของบรรพ์ เด็กหนุ่มจากบางซื่อ ที่มาเรียนในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี เมื่อสามปีก่อนที่มองผู้คนในดินแดนสุดปลายด้ามขวาน ผ่านสายตาของสื่อและเสียงบอกเล่า
คือหากถามถึงสาเหตุว่าทำไมถึงมาเรียนที่นี่ เราต้องถามตัวเองว่าอย่างผมผมถามแล้วก็คุยกับครอบครัวว่าเรามาทำอะไรที่นี่ ผมถามว่าผมมาเรียน คำว่ามาเรียนก็คือมาเรียนครับผม จึงเป็นสาเหตุหลักที่ครอบครัวให้มา
ความแตกต่างทางด้านประเพณี วัฒนธรรม และศาสนาของผู้คน เป็นสิ่งที่ทำให้บรรพ์ประหลาดใจเมื่อมาใช้ชีวิตที่นี่ แต่ดูเหมือนว่าความงดงามเช่นนี้กลับถูกหมอกควันของสถานการณ์ความไม่สงบที่นำเสนอผ่านสื่อกระแสหลักกลบทับ และยังสร้างทัศนคติด้านลบให้คนนอกพื้นที่มองกลับมาด้วยความไม่เข้าใจ
ที่ผมประทับใจอะไรมาก ถ้าเกิดเอาขอเป็นหลักๆ ถ้าหลักๆก็คงเป็นเรื่องของวิถีชีวิต วิถีชีวิตที่แบบว่าแตกต่างและคือว่าความทัศนคติที่แตกต่างเหมือนกัน ผมคิดว่าคนที่นี่มีทัศนคติที่แตกต่างจากคนในพื้นที่อื่นๆที่ผมสัมผัสนะ ผมคิดว่าการอยู่ร่วมกันของคนโดยของคนพื้นที่แล้วก็อย่างเงี้ย มันถูกหล่อหลอมในเรื่องของการอยู่ร่วมกันมาก สิ่งนี้มันจึงทำให้ผมรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่น่าประทับใจนะฮะ มันไม่ใช่เพียงแค่เราเปลี่ยนคนเดียว เขาก็ต้องเปลี่ยนกัน แต่เปลี่ยนมากเปลี่ยนน้อยก็แล้วแต่เหตุการณ์เลยไป เราเข้ามาในพื้นที่ที่แตกต่าง แน่นอนเราก็ต้องเปลี่ยน ถามว่าเปลี่ยนเรื่องอะไร แน่นอนคือเปลี่ยนเรื่องของการใช้ชีวิต ความเข้าใจ บางเรื่องความเข้าใจนี้สำคัญมากสำหรับในพื้นที่ เพราะว่าถ้าเกิดเราเข้ามาในในสภาพที่เราไม่เข้าใจของความแตกต่าง หรือว่าบริบทของคนในสังคมเนี่ย เราอยู่ไม่ได้
ก็มีปัจจัยในเรื่องของประเพณี ประเพณีวัฒนธรรมนะซึ่งเป็นปัญหาหลัก คือมีความแตกต่างกันระหว่างประเพณีวัฒนธรรมแล้วก็ศาสนาของคนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กับคนส่วนใหญ่นะของประเทศไทย ซึ่ง มันก็เลยเหมือนกับว่าความไม่เหมือนเนี่ยความไม่เหมือน ทำให้มองเป็นอื่น จุดหนึ่งที่น่าจะ สื่ออาจจะเป็นตัวช่วยได้คือหมายความว่า แทนที่จะสะท้อนในเรื่องของด้านของความรุนแรงอย่างเดียวเนี่ย ก็จะต้องมีการสะท้อนภาพในเรื่องของ สิ่งที่สิ่งที่มองให้เห็น รากเหง้าของปัญหานะฮะหรือว่า ลักษณะพิเศษของ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นทำให้เกิดความเข้าใจ
ความสุขและรอยยิ้มที่ยังคงพบเจอได้ทุกหนแห่ง ผ่านการดำเนินชีวิตตามวิถีทางและความเชื่อที่แตกต่าง ทำให้บรรพ์รู้ว่าแท้จริงเส้นแบ่งหรือทัศนคติด้านลบจะจางหายไปได้ เมื่อทุกคนเปิดใจยอมรับในความเชื่อของอีกฝ่ายหนึ่ง และพยายามทำความเข้าใจในความต่างนั้น
ในในกรอบของศาสนาของในของอิสลามก็มีวิถีแบบหนึ่งอย่างพุทธความจริงก็มีแต่อาจจะดูเหมือนกับว่าไม่ไม่มากเท่าอิสลามแต่ความจริงแล้ว แต่ความจริงแล้วก็เป็นหลักของเป็นวิถีครับซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องปกติมากในการที่เขาจะประกอบศาสนกิจอะไรของเขาเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าคนทั่วไปสามารถเข้าใจได้
การละหมาดก็ถือเป็นการพักผ่อนชนิดหนึ่ง ที่ทำให้จิตใจของเรานั้นมีความสงบ นิ่งนะครับ จากการที่เราทำงานมาทั้งวันคั่นด้วยการหยุดละหมาดก็ทำจิตใจของเราให้สงบนิ่ง ตรงนี้ทำให้เรามีพลังมหาศาลและการทำงานของเราก็จะมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล
แม้บรรพ์จะเป็นคนนับถือศาสนาพุทธ จึงไม่เข้าใจอะไรหลายอย่างเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของคนมุสลิม แต่ความศรัทธาที่เข้มแข็งของคนต่างความเชื่อก็ทำให้เขาประทับใจ
อิสลามผมก็เคยศึกษามาบ้างตอนสมัยเรียนๆอะไรเงี้ยครับแต่ถามว่าไม่ได้มาสัมผัสจริงๆในเรื่องของเหตุผลของการใส่กิญาบอะไรก็พอรู้มาระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้มีคำถามว่าทำไมถึงต้องใส่อะไรเงี้ยแต่ผมมองในเรื่องผมมองอีกแง่นึงในเรื่องของความสวยงามในเรื่องของการอนุรักษ์ไว้ของ ประเพณีวัฒนธรรมหรือรวมถึงหลักศาสนาผมมองในแง่นี้มากกว่าว่าปัจจุบันเทคโนโลยีอะไรเปลี่ยนไปมากแต่ทุกเขายังศรัทธาและเขายัง ประพฤติอยู่ในกรอบผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสนใจ
ผู้หญิงคนไหนที่ใส่ฮิญาบ ก็เป็นสัญลักษณ์ว่าเธอนั้นคนเป็นเป็นมุสลิมะคนจะรู้เลยว่าเขาเป็นมุสลิมะการใส่ฮิญาบนี่เป็นเกราะป้องกัน อันนี้สำคัญนะ เพราะว่าตั้งแต่แรกจุดประสงค์ของที่อัลลอฮ์ลงอายะห์นี้ก็คือเพื่อที่จะรักษามุสลิมะเองจะรักษาความบริสุทธิ์จะรักษาเกียรติของมุสลิมะ
การสื่อสารด้วยภาษาไทยสลับกับความพยายามทำความเข้าใจในภาษามลายู เป็นความพยายามเชื่อมต่อระหว่างบรรพ์และเพื่อน เพื่อให้ขอบเขตของภาษาที่เคยเป็นเส้นแบ่งระหว่างคนนอกพื้นที่ เช่นบรรพ์ กับคนในพื้นที่ค่อยๆเบาบางลง
ไอ้สิ่งนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นอีกส่วนที่ถ้าเกิดผมสามารถพูดได้คือว่า ถ้าคนในพื้นที่ จะเข้าใจเราบ้างในเรื่องของการใช้ภาษาในการอยู่ร่วมกันนี้ แม้จะพยายามอย่างนี้ก็ไม่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ไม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 ่ควรนำมาใช้กับคนนอกพื้นที่อันนี้สิ่งที่ผมไม่ได้ไม่ได้บอกว่าให้คนพื้นที่เปลี่ยนนะครับแต่ขอเป็นแบบว่าเออเราลองมาคิดดูซิว่าอย่างน้อยสุดเราก็เราน่าสื่อสารร่วมกันเพราะว่าหลายๆคนเขาอาจจะไม่มีความเข้าใจ เหมือนเหมือนกับผมหรือใครๆเงี้ยสิ่งนี้อาจจะเป็นสิ่งสำคัญที่จะเป็นจุดบอดทำให้คนรู้สึกแย่กับคนในพื้นที่
การที่คนที่นี่ต้องใช้ภาษามลายูเนี่ยนะก็คือว่าเป็นเรื่องของ คนที่อยู่ในแถบนี่ก็เป็นเรื่องปกติแล้วคนที่นี่เป็นคนเชื้อชาติมลายูดังนั้นความเป็นมลายูก็คือก็ต้องพูดมลายู แต่เหมือนกับคนไทยถ้าจะบ่งบอกว่าคนไทยก็คือต้องพูดไทย การที่คนมลายูรักษาความเป็นภาษานี่ก็คือต้องการรักษาชาติพันธุ์มลายู เพราะมีสำนวนมลายูบอกว่า ถ้า ภาษาหาย ความเป็นชาติพันธุ์ของเขาก็หายไปในตัวอันนี้เป็นหนึ่งapa hilang bahasa hilang bangsa.
ปีหน้าบรรจะจบการศึกษาแล้ว และอาจต้องกลับบ้านไปเพื่อหางานทำ แต่ตลอดสี่ปีที่ได้ใช้ชีวิตที่นี่สอนให้บรรรู้ว่าการปราศจากอคติและพร้อมเปิดใจยอมรับความแตกต่าง อาจทำให้รอยร้าวในใจของหลายคนต่อสังคมที่นี่ถูกสมานแผลเช่นเดียวกับตัวเขา
ผมคิดว่าปัตตานีมีความเป็นมิติอยู่ คือว่ามิติที่ว่านี้ในเหตุการณ์ที่พวกคุณหรือว่าคนต่างพื้นที่มอง มันเป็นเพียงแค่อีกหนึ่งมิติเท่านั้น แต่ความจริงแล้วมันมีอีกหลายหลายมิติ ไม่ว่าการอยู่ร่วมกัน ความเป็นอยู่ที่มีความสุข วิถี แหล่งท่องเที่ยว ทรัพยากรต่างๆ มันมีอีกมิติที่หลากหลายที่คุณยังไม่เคยสัมผัส ดังนั้นผมเชื่อว่าการที่แบบว่า เราที่มองอะไรด้านเดียว ผมคิดว่ามันมันอาจจะไม่ใช่ความจริงเท่าไหร่เราควรที่ผมคิดว่าเราน่าจะมองอะไรที่มันเป็นหลายๆด้านของปัตตานี